อุ้ยโอ้ยตัวเริ่มเลย เนี่ยมาดูรับลูกชายครับ มารับลูกชายแล้ว มีเสียงมีเสียงน่าจะใช่ ใช่
เดี๋ยวรอ
ใช่ไหม
รอ
ใช่ไหมครับ
กำลังวัดความดันอยู่ไม่ใช่คน
อ๋อ เสียง
วัดความดัน แต่ความดังนะไม่ต้องวัดหรอกเขาดังแน่นอนเดี๋ยวดูความดัง
ความดัง ความดังความดังก่อนเดี๋ยวมัน
เพราะว่า พอดีพยาบาลเขาก็เห็นว่าจะต้องไปงานนะฮะ
อืม
ก็ดูว่า ร่างกายเขาเป็นยังไงบ้าง นี่เสียงเขา
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่เหมือนเสียงเหมือนเป็นนายกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่พี่ ง่ายๆเห็นพี่
เหรอ
ใช่
ใช่
ข้างในเป็นนาย
ว่าไง
ใช่เป็นนาย
ได้ อ๋อมันหันมามองตรงนี้
พี่พี่เขานี้เลย
ว่าไงลูก
โอ้ใช่จำเสียงได้ จำเสียงได้
โอ้ดีดีน้องเห่าขนาดนี้
ดูครับ
โอ้ว่าไงลูกโอ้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 
โอ้ขาค่ะ
เปิดไหนเนี่ย เดี๋ยวลูก
นี่พี่
โอ้โห
โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โห
ว่าไงลูกว่าไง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 โอ้โห
โอ้ย
ขา
โอ้โห
โอ้โหไม่เป็นไรลูกโอ้โห
เออเออ
โอ้โหโอ้โห
ขอไปดูหน่อย
จะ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 
ขอไปดูหน่อยดูหน่อย
ขาเดินไม่ได้วะเนี่ย
เป็นไงลูก
เดินได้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 แล้วแก้วนั่นมาก่อนแก้วไอ้ที่ที่ที่ล็อกนั่นมาก่อน
ได้ได้ยืนได้ ที่ล็อกมาก่อนใช่ไหมสีส้มนะพี่ใจกระเป๋า
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวแป๊ะ
ลุก
แป๊ะ แป๊ะ แป๊ะเดี๋ยวครับพี่แป๊บนึงครับ ตายแป๊ะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อน
ไป
แป๊บครับผมแมวเอง
ไปไป
นี่อยู่นี่ก่อน
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
สีส้มไอ้กระเป๋า
ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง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 ใจเย็น
นายใจเย็น
เอ๊ะขามันเป็นไร
มันไม่มีแรงนะพี่
เออไอ้นี่ไอ้นี่ต้องเปลี่ยนนี่ด้วย
โอบีใช่ไหมพี่
เออต้องเปลี่ยนด้วยชีทยังไม่เปลี่ยน
ออกมาทำแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ครับไปแล้วไป ไปแล้วไปแล้ว
ลูกใจเย็นไป
เดี๋ยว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 จะไปอย่างเดียวเลย นี่ครับ
โอ้มีเนี่ย
แปะโอบีมันด้วย ใครอยู่นอกแล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับ
เอาด้านมาใส่ก่อน
แปะเอาโอบีโอบีมาก่อนลูกในรถอ่ะเออ
อันนี้เดี๋ยวพาน้องกลับมาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวน่าจะ
แต่เดี๋ยวดูสถานการณ์กัน
เรากลัวครับขอดูสถานการณ์ก่อนครับ
ได้เลย
เราดูก่อน ไปดูสถานการณ์ครับเราจะไปเขาเครียดอาจจะพาเขาไปหายเครียดสักสองวันสามวันเดี๋ยวดูก่อนครับ ดูเขาเครียดดูเขาจะไปอย่างเดียวเลยหมายว่า
อืม
เขาไม่ค่อยอยู่คอกกง
อืมอื
แล้วซาอุบิกอะ
ขาเป็นไร
คือขาเขายืนไม่มีแรงเลยอะ
ว่า
ได้ป่ะ เจนใจเย็นนาย
นี่เนี่ย
มาลูกมา แป๊บหนึ่ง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 ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน ยืนก่อนยืนก่อนลูกยืนก่อนยืนก่อน นายยืนก่อน ยืนก่อนลูก นายนาย ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนใส่บีก่อนเลยแป๊บหนึ่ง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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออ
อันนี้แบบรับที่เปลี่ยนนายไปที่เมืองทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตอ่าไปถ่ายรูปด้านหน้าได้ไหมคะ
ขอถ่ายรูปถ่ายรูปขอถ่ายรูปขอถ่าย แป๊ะใส่ใส่ใส่นี่เขาหน่อย นี่กระเป๋านำโชค <laughs> ยืนก่อนลูก นี่ครับ น้ำตาซึมเลยโอเคครับนะมารับแล้วมารับแล้ว มารับแล้วครับโอ้แม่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 บอกน้ำตาซึมเลยครับ <laughs> สงสารว้าวุ่นนะวัยรุ่น วัยวัยรุ่นโรงพยาบาลเนี่ยวัยรุ่นหัวลำโพง วันนี้ไม่มีลำโพงนะครับดูดูแต่เขาขาเขายืนไม่ได้เลยเป็นไรเนี่ย นายลองเดินดิลูก เอ้ยเขาก็เดินได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้เขาให้เขาพยายามเดินก่อนคือเขาอยู่ในกรงเขาไม่ได้เดินไง ให้เขาได้เดินหน่อยเดินช้าๆลูก ช้าๆทางนี้เอ้า นายเดินช้าๆลูก เออขามันเหมือนเดินปัดๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
มันมันรีบร้อนไง
มันลนมันลน ทุกทีไม่เป็นแบบนี้มันเขาลนเขาลนนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หน้าร้านแล้วร้านเรา
ถ่ายรูปเลยลูก
อย่างแค่บัตรประชาชน
เขาลนเขาลนคือเขาอยากจะออกแล้วอยากจะไป เดินช้าๆลูก
และยี่ห้ออื่นๆอีกมากมายร้านเรามีทีมงานดูแลแบบครบวงจร
ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็ต้องรักษายังไงนายต้องเดินปกติไม่ต้องห่วง เราไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้หรอกครับใจเย็นนะครับเขาอาจจะ โอ้เครียดภาวะเครียดเขานะครับหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกที นะครับลงไปดูดีดูแลเดี๋ยว นายดีๆลูก <laughs> เหมือนเขาลุกลี้ลุกลนอะ ไม่เข้าไม่เข้านะครับ นี่ครับ โอเคครับเอากลับเอากลับพี่ท็อปบอกเอากลับเขาเครียด เขาเครียดเอากลับเอากลับเอากลับแป๊บกุญแจมา เขาเครียดเอากลับเอากลับนะพี่ท็อปเอากลับเอากลับไม่ต้องห่วงนะครับให้เขาหายเครียดหน่อยนะครับนี่ครับ ได้ไหม
ฟรีถูกชัวร์
ไปขึ้นรถเฮ้ยโอ้ยไอเหลี่ยมเดินได้ดิวะ <laughs> ก็เดินปกตินี่วะพอขึ้นรถเดินปกติเลยอ่ะ
วีโซได้วิจัยและพัฒนาโดยคณะแพทยศาสตร์เภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
<laughs> นี่ครับ ขึ้นเอาขึ้นโชว์หน่อย
พัฒนาสารสกัดให้อยู่ในรูปแบบที่ทานง่ายและสะดวกขึ้น
ขึ้นโชว์หน่อย ต้องขึ้นต้องช่วยครับต้องช่วยครับ
มีร่าเริงมากเลย
นะครับอ่า อ่าพอขึ้นรถนอนที่นะครับอ่าครับผม
โดยยังคงคุณสมบัติที่มีประโยชน์ไว้อย่างครบถ้วน
ไปครับ
ปลอดภัย
นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองทองนะครับเห็นแล้วนะครับโมเมนต์พ่อลูกเขารับกันนะฮะเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองทอง นะครับเจอที่เมืองทองนะครับ เดี๋ยวรอแป๊ะก่อนแป๊ะเอาน้ำให้อยู่ อ่าแป๊ะให้น้ำให้อยู่สักครู่นะครับ นี่
ไปเจอน้องได้นะคะ
อ่าเจอที่เมืองทองนะครับ
เดี๋ยวมาแล้วดูอาการแล้วก็เดี๋ยวจะมา
ได้
ได้ได้เดี๋ยวขอดูอาการก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ก็ต้องเอากลับไป อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันที่เมืองทองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ